zhang liang หรือเตียวเหลียงหนึ่งในแกนนำของกลุ่มกบฏโจรพกผ้าเหลืองเป็นน้องชายคนเล็กของเตียวก๊กได้รับการแต่งตั้งให้เป็นขุนพลมนุษย์เตียวโป้กับเตียวเหลียงได้สู้รบกับฮองฮูสงและจูฮีกองทัพของสำนักราชวงศ์ฮั่นกองทัพของกลุ่มพกผ้าเหลืองได้ถอยร่นไปอยู่ที่จางเซ่อและได้ใช้ฟางสร้างค่ายพักแรมไว้ฮองฮูสงและจูฮีจึงวางแผนใช้ไฟเผาค่ายในคืนนั้นเองฮองฮูสงได้ให้ทหารจุดไฟเผาค่ายทำให้กลุ่มกบฏโจรพกผ้าเหลืองต้องหนีตายกันกระจัดกระจายฮองฮูสงและจูฮีติดตามไล่สังหารพวกโจรจนฟ้าสางเตียวโป้และเตียวเหลียงได้พาทหารที่เหลือหนีตายมาได้แต่ก็ต้องมาพบเข้ากับโจโฉโจโฉเห็นกลุ่มกบฏโจรพกผ้าเหลืองจึงนำทัพเข้าตะลุมบอนแต่เตียวโป้และเตียวเหลียงก็ยังหนีมาได้อีกต่อมาฮองฮูสงและโจโฉก็ได้ร่วมมือกันปราบเตียวเหลียงพอเตียวก๊กตายเตียวเหลียงก็นำกำลังเข้าปะทะกับฮองฮูสงฮองฮูสงชนะติดๆกัน7ครั้งและสามารถปราบเตียวเหลียงลงได้ สวัสดีและขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง CopperHead Channel นะวันนี้ก็อยู่กับเตียวเหลียงใน patch 1.6 นะเตียวเหลียงเป็นตัวละครที่ต้องซื้อ DLC Mandate of Heaven นะก็จะเล่นได้เฉพาะในปี 182 นะจุดเริ่มต้นของเตียวเหลียงก็เหมือนพี่น้องเตียวคนอื่นนะก็คืออยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำเหลือง ความสามารถของฝ่ายเตียวเหลียงนะก็คือ Zeal เหมือนกับพี่น้องเตียวคนอื่นๆนะแต่ว่าจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะของเตียวเหลียงเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มค่า fervor ค่า fervor นี่ก็เหมือนกับค่า faction support ของฝ่ายฮั่นนั่นเองก็เหมือนแรงสนับสนุนของประชาชนต่อผ้าเหลืองมันก็จะเป็นผลดีต่อเรานะแต่ถ้าเกิดฝ่ายฮั่นมีแต้ม fervor เยอะเนี่ยก็จะทำให้เกิดกบฏนั่นเองนะเพิ่ม damage สำหรับทุกกองทัพเมื่อทำการป้องกันรายได้จากการเกษตรเพิ่มขึ้นแต้ม zeal เนี่ยก็จะลดลงตลอดเวลาด้วยแล้วก็สามพี่น้องเตียวเนี่ยก็จะใช้แต้ม zeal ร่วมกันแต้ม zeal นี้เนี่ยได้จากการที่เราชนะคู่ต่อสู้นะชนะการต่อสู้ เมื่อชนะการต่อสู้ก็ได้เงินแล้วก็ได้แต้ม zeal มา แบบนี้ แล้วก็ได้จากการตีเมืองก็คือชนะการต่อสู้นะครับ ฝ่ายของเตียวเหลียงเนี่ยก็ยังสามารถได้รับค่า zeal จากการเป็นฝ่ายป้องกันได้ด้วยนะ แล้วก็ยังมีความสามารถในการ assignment ด้วยนะเป็น people assignment นะแป๊บหนึ่ง ก็น่าจะใช้ได้เฉพาะขุนพลสายสีเขียวแดงนะหรือว่าประเภท Healer ได้ buff อะไรบ้างก็มีลดจำนวนการเติบโตประชากรลง 20 บวก 5% attrition to hostile force นะอันนี้อธิบายง่ายๆก็คืออัตราการหนีทัพของทหารนะสังเกตว่าเวลากองทัพไหนเสบียงศึกหมดเนี่ยเราจะเห็นเงาที่กำลังวิ่งออกจากกองทัพนั้นนะนั่นก็คือทหารที่กำลังหนีทัพนั่นเองซึ่ง buff นี้ก็จะทำให้ทหารศัตรูเนี่ยหนีทัพมากกว่าเดิมวงเล็บต้องเป็นกองทัพที่อยู่ในอาณาเขตที่กำลัง assignment อยู่ด้วยนะลดระยะทางการเดินทัพของกองทัพศัตรูลง 20% วงเล็บต้องเป็นกองทัพที่อยู่ในอาณาเขตที่กำลัง assignment นี้ด้วยลบ 10 เสบียงศึกของศัตรูวงเล็บเฉพาะกองทัพของศัตรูที่อยู่ในอาณาเขตแล้วก็อาณาเขตใกล้เคียงเมืองที่กำลัง assignment นะงงไหมเนี่ยลดค่าการทูตระหว่างฝ่ายฮั่นลง 25 นะ ความสามารถของเตียวเหลียง ก็มีบวก 10 ค่า Fervor หรือว่าแรงสนับสนุนจากประชาชนนะวงเล็บในเมืองที่เตียวเหลียงยืนอยู่แล้วก็อาณาเขตใกล้เคียง บวก 8%ค่า attrition ที่ทำให้กองทัพศัตรูเนี่ยหนีทัพได้มากกว่าเดิม มี skill ข่มขวัญที่จะทำให้ unit ศัตรูแตกทัพได้ง่ายขึ้น อุปนิสัยของเตียวเหลียงนะก็เป็นคนเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะ มันก็ไม่มี buff พิเศษอะไรนอกจากเพิ่มธาตุไม้ 2 แล้วก็ธาตุน้ำอีก 6 อุปนิสัยที่ 2 ก็เป็นคนรักสันโดษนะ ก็จะมี debuff ลดค่าความพอใจขุนพล วงเล็บเฉพาะกองทัพของเตียวเหลียง อุปนิสัยที่ 3 ก็เป็นคนกล้าหาญช่วยเพิ่มค่าของกำลังใจบวก 3 แต้ม เมื่อเป็นผู้นำทัพ skill ของเตียวเหลียงก็จะมี Lord of the People นะก็จะเป็น skill passive นะที่สามารถใช้ได้ครั้งเดียว เมื่อ HP ต่ำกว่า 20%เนี่ยจะบวกขวัญกำลังใจ 50 บวกเกราะอีก 10%น่าจะส่งผลต่อ unit รอบๆด้วย ระยะ skill 100 เมตร ส่งผล 60 วินาที skill ที่2ฮะ Way of War ก็เป็น Passive Buff เหมือนกัน เมื่อเตียวเหลียงทำการต่อสู้นะ ยิ่งสู้นานเท่าไหร่เนี่ย unit รอบๆในระยะ 50 เมตรเนี่ยก็จะได้ buff นี้ด้วยนะ ถึง phase 5เนี่ยก็จะได้หลบหลีกเพิ่มขึ้น 25%เจาะเกราะจะบวกอีก 25 skill ที่ 3 ก็ Temperate Deflection ก็เป็น skill กดใช้นะ กดใช้แล้วเนี่ย unit รอบๆ ก็จะได้ buff โอกาสในการบล็อกลูกธนูเพิ่มขึ้นอีก 50%ระยะ skill 50 เมตร ส่งผล 20 วินาที cooldown 60 วินาที item ของเตียวเหลียงนะก็จะมีแค่เสื้อเกราะนะพลังป้องกัน 55 บวกธาตุไม้ 15 สิ่งก่อสร้างพิเศษก็เหมือนของพี่น้องเตียวคนอื่นนะก็คือ Healing หรือว่าสถานพยาบาล บวก Enlightenment Enlightenment นี่ก็เหมือนค่าบารมีของฝ่ายฮั่นนะ เอาไว้อัพ rank ของฝ่ายเตียวเหลียง บวกค่า Fervor ในเมืองที่มีสิ่งก่อสร้างนี้ อัตราการเติบโตประชากรเพิ่มขึ้นในเมืองที่มีสิ่งก่อสร้างนี้ เพิ่มค่าความสุขประชาชน เตียวเหลียงเนี่ยเป็นขุนพลฝ่ายผ้าเหลืองนะเพราะฉะนั้น unit สิ่งก่อสร้างแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างนะจะเป็นแบบผ้าเหลืองหมดเลย การ reform เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ของพี่น้องเตียวนะไม่สามารถที่จะจับขุนพลได้ ค้าขายได้เฉพาะผ้าเหลืองด้วยกันเองเท่านั้นนะ unit พิเศษของฝ่ายเตียวเหลียงนั้นก็คือ Tyrant Slayers เป็นทหารม้าประเภท Medium Halberd Cavalry นะ ข้อดีก็คือมา recharge bonus เนี่ยแรงมาก แล้วก็ยังมี skill ข่มขวัญอีกด้วย แล้วก็มี skill พิเศษนะ Slayer of Heroes เมื่อทำการต่อสู้กับขุนพลศัตรูเนี่ย จะทำให้ damage แล้วก็เจาะเกราะเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีก 300%ต่อไปก็จะเป็นพลหอกนะ Gallant of the People ก็จะเป็น unit ประเภท Heavy Spear Infantry ข้อดีก็คือขวัญกำลังใจเยอะกว่า พลังป้องกันการโจมตีระยะประชิดเยอะกว่า สามารถต้านทานการเข้าชาร์จได้ดี แต่พลังป้องกันระยะไกลอาจจะน้อยกว่าเล็กน้อย ก็จบแล้วนะสำหรับการแนะนำข้อมูลของฝ่ายเตียวเหลียงใน patch 1.6 นะ ถ้าหากว่ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ เจอกันใหม่ตัวละครหน้า สวัสดีครับผม